ค่อยๆดึงช้าๆนี่คือไดไฮบริด3เฟสที่ลูกค้าสั่งส่งมาให้เรา modify ตอนนี้กำลังทำการทดลอง อันนี้จะเป็นพวกโมดูลตัวชุดคุม ไอ้นี่คือคัทเอาท์เราที่เราสร้างขึ้นมารองรับกับตัวนี้ ปึ๊บขึ้นมา ผ่านชุดนี้มาเป็นแบตเตอรี่ ชุดแบตเตอรี่ชุดนี้คือ12โวลต์ ไอ้นี่คือ2โวลต์เราจะต่อ โยงมาให้ได้14กระแสไฟที่เราวัดในโวลต์ตอนนี้ ที่ยังไม่ปั่นไฟ มันจะเป็นเท่าอยู่แค่15.4แต่เดี๋ยวเราจะสับคัทเอาท์ ให้มอเตอร์มันทำงาน ดูนะ ปึ๊บ พอทำงานเสร็จปุ๊บเราก็จะเปิดสวิตช์ ไฟออกแล้วพอไฟออกตัวนี้พัดลมตัวนี้ทำงานละหมุนละ นี่คือจะทำงานละ ทีนี้เดี๋ยวก็ดูโวลต์โวลต์ก็จะขึ้นละ
เขาอยู่เชียงรายอะ
โวลต์จะไปตามมือที่เราเร่งเราอยากได้เท่าไหร่เราก็เร่งได้ เราจะหลุด เราจะเบาลงแล้วนะ เบาเบาเบา นี่คือวอลลุ่มเบา เร่งขึ้นมา
ของพวกโรงพยาบาล
เดี๋ยวตั้งอีก เจ็ด อยากได้18อยากได้18ตั้ง18แล้วเราก็เบาลงมา